ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone ที่ซึ่งเรานำเสนอรีวิวรถยนต์ที่ละเอียดและน่าตื่นเต้นที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมและทรงพลังที่สุดในเอเชีย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ที่ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์อันโดดเด่นความสง่างามบนท้องถนนและความทนทานระดับตำนาน Fortuner เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนรัก เอส ยู วี มาโดยตลอดและรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมกับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทำให้มันโดดเด่นยิ่งกว่าเดิมเอาล่ะครับนั่งให้สบายแล้วมาดูกันอย่างละเอียด ว่าอะไรที่ทำให้ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นรถ เอส ยู วี ที่พลิกเกมจริงๆ เริ่มจากภายนอกกันก่อน Toyota ให้ความสำคัญกับการออกแบบ Fortuner ให้ดูพรีเมียมและดุดันยิ่งขึ้นกว่าเดิมเส้นสายของตัวรถคมชัดและทันสมัยยิ่งขึ้นดูสะดุดตาทันทีที่เห็นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่โดดเด่นด้วยโครเมียมหรือสีเข้มตามรุ่นที่เลือกไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่มีรูปทรงเพรียวและคมกว่าเดิมพร้อมเทคโนโลยีไฟแบบเมทริกซ์รุ่นล่าสุดของ Toyota ที่ช่วยให้ส่องสว่างได้ดีและดูมีสไตล์เส้นไฟ ดี อาร์ แอล เชื่อมต่อเข้ากับกระจังหน้าอย่างกลมกลืนทำให้ด้านหน้าดูเป็นหนึ่งเดียวและล้ำสมัย กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่พร้อมช่องรับลมและแผ่นกันกระแทกที่เด่นชัดเน้นความเป็นรถออฟโรดเต็มตัวมองจากด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner รองรับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วลวดลายใหม่ที่เพิ่มความเท่และบึกบึนเส้นสายของตัวถังไหลลื่นให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมีพลังแม้ในขณะจอดอยู่มือจับประตูโครเมียมกระจกมองข้างสีดำและหลังคาแบบลอยตัว Floating Roof Design เพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านหลังโตโยต้าได้ออกแบบไฟท้ายเลดใหม่ให้ดูเพรียวและพรีเมียมยิ่งขึ้นมีแถบไฟเชื่อมต่อระหว่างสองฝั่งซึ่งเป็นเทรนด์การออกแบบใหม่ของโตโยต้าที่เราเห็นในหลายรุ่นฝาท้ายมีการขึ้นรูปใหม่ให้ดูมีมิติและทันสมัยมากขึ้นตราสัญลักษณ์ Fortuner อยู่ตรงกลางอย่างโดดเด่นกันชนหลังใหม่ทรงสปอร์ตพร้อมรีเฟคเตอร์และสปอยเลอร์หลังคาขนาดเล็กช่วยเพิ่มความดุดันโดยรวมเรียกได้ว่า Fortuner สองพันยี่สิบหก มีดีไซน์ที่ล้ำสมัยหรูหราและทรงพลังมากกว่าเดิมเป็น เอส ยู วี ที่โดดเด่นบนถนนอย่างแท้จริง มาต่อกันที่หัวใจหลักของรถ สมรรถนะการขับขี่ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก ยังคงมาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินตามแต่ละตลาดในหลายประเทศในเอเชียจะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการอัปเกรดให้แรงขึ้นให้กำลังประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ แปด สปีดที่ทำงานราบรื่นมากขึ้นโตโยต้ายังปรับปรุงการเก็บเสียงและลดแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ทำให้การขับขี่บนถนนทางไกลเงียบและสบายกว่าที่เคย สำหรับสายเบนซินยังคงมีตัวเลือกเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตร และ สี่จุดศูนย์ ลิตร วี หก ในบางตลาด ซึ่งให้พลังและอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือรุ่นไฮบริดที่คาดว่าจะเปิดตัวในปีนี้ โดยใช้เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล่าสุดของโตโยต้าที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ปล่อยไอเสียน้อยลงและให้แรงบิดทันใจแม้ยังไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าความประหยัดน้ำมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบนี้ เมื่ออยู่บนท้องถนน Fortuner สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงและมั่นใจมากขึ้นพวงมาลัยได้รับการปรับจูนใหม่ให้ควบคุมได้แม่นยำกว่าเดิมเหมาะทั้งในการขับขี่ในเมือง ภายในห้องโดยสารการเปลี่ยนแปลงก็โดดเด่นไม่แพ้ภายนอก Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อมอบประสบการณ์ที่หรูหราและล้ำสมัยยิ่งขึ้นแผงคอนโซลหน้า มีดีไซน์แนวนอนที่ดูทันสมัยใช้วัสดุนุ่มพรีเมียมหุ้มหนังเดินตะเข็บพร้อมตกแต่งด้วยแถบโลหะให้ความรู้สึกหรูหราโตโยต้าได้รับแรงบันดาลใจจากรถรุ่นพรีเมียมระดับโลกของตนเองและคุณสามารถสัมผัสได้ทันทีเมื่อเข้าไปในห้องโดยสาร บริเวณคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto Interface ทำงานได้อย่างลื่นไหลตอบสนองไวและมีกราฟิกคมชัดสวยงาม ด้านหลังพวงมาลัยมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบ นิ้วที่สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางข้อมูลการขับขี่ หรือโหมดการขับขี่ต่างๆ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันและจับถนัดมือระบบปรับอากาศถูกอัปเกรดเป็นแบบ Dual Zone หรือ Tri Zone Climate Control เพื่อให้ผู้โดยสารทุกแถวได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง ในส่วนของเบาะนั่งก็ถือเป็นไฮไลท์สำคัญเบาะมีขนาดใหญ่นุ่มและรองรับสรีระได้ดีหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศและหน่วยความจำตำแหน่งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้าแถวที่สองมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางสามารถเอนได้เพิ่มความสบายส่วนแถวที่สามพับราบได้ง่ายขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระโตโยต้ายังได้ปรับปรุงระบบเก็บเสียงให้ดียิ่งขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูงเพิ่มความหรูหราด้วยไฟ Ambient Lighting หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาและพอร์ต ยู เอส บี-C หลายจุดทั่วห้องโดยสาร ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก อัดแน่นด้วยระบบล้ำสมัย Toyota ได้ติดตั้งชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking และระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง Recross Traffic Alert นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมภาพแบบ สาม ดี ที่คมชัดเพื่อให้จอดรถหรือขับในพื้นที่แคบได้ง่ายขึ้นอีก ทั้งยังมีจอ Head Up Display แท่นชาร์จไร้สายและระบบเสียง เจ บี แอล Premium Sound System สูงสุดถึง สิบ ลำโพงมอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียมระหว่างเดินทาง มาที่เรื่องราคากันบ้างแม้ราคาจะแตกต่างกันตามตลาดและรุ่นย่อยแต่โดยประมาณแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ราวๆ สิบเจ็ด ล้านรูปีปากีสถาน หรือประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นพื้นฐานแบบขับสอง สี่ เอ็กซ์ สอง ส่วนรุ่นระดับกลางอย่าง Fortuner Sigma สี่ หรือ Legender คาดว่าจะอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ล้านรูปี ขณะที่รุ่นท็อปสุดแบบไฮบริดหรือ จี อาร์ Sport อาจสูงกว่า ยี่สิบสาม ล้านรูปี เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport และ Isuzu M-U X แล้วราคานี้ถือว่าคุ้มค่าสมเหตุสมผลเมื่อดูจากสมรรถนะดีไซน์และ พเทคโนโลยีที่ได้รับการอัปเกรด โดยสรุปแล้ว โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัวมันถูกสร้างขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการพลังความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความสะดวกสบายและความล้ำสมัยดีไซน์ใหม่ทำให้โดดเด่นยิ่งขึ้นบนท้องถนนเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้ทั้งทรงพลังและประหยัด